สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป12ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของที่ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ย้าย ราศี ซึ่ง ดาวสองดวงเนี่ย เวลาเขาย้ายราศีแล้วนี่จะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราเริ่มต้นที่ดาวศุกร์ก่อน ดาวศุกร์วันที่ 16 ตุลาคมเนี่ย จะย้ายมาอยู่ที่ราศีพิจิก มาอยู่ในเรือนของปุตตะ ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกราภะ มาอยู่เรือนปุตตะ ก็มองตรงนี้ว่า บางคนเนี่ย จะมีเกณฑ์อาจจะให้มีจะมีคนในครอบครัวคุณเอง หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณอะมาช่วยเลี้ยง ลูกหลานดูแลบุตรบริวารให้คุณเองก็ได้นะคะ หรือบางคนจะมีการทำธุรกิจกันในครอบครัวเกิดขึ้น อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันเนาะ หรือบางคนน่ะ จะมีการซื้อขาย บ้านรถที่ดินเกิดขึ้นเหมือนกัน หรือบางคนก็จะนำบ้านมาทำธุรกิจอย่างสมมติว่าเนี่ย ที่จะทำบางคนอาจจะเป็นการคิดขาย ของออนไลน์ แล้วก็ใช้บ้านเป็นหน้าร้านขายของออนไลน์ก็ได้ คือต้องดูของแต่ละคนเนาะบริบทแล้วว่าจะทำเป็นเรื่องอะไร และทีเนี้ย ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนราภะ ก็มองว่า คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือ โชคลาภจากการงาน แล้วก็ หรือมีการ ขยายสาขาอะไรคุณออกไปก็ได้ หรือลูกหลานคุณเองเนี่ย จะสร้างความปลาบปลื้มใจให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน คือมันได้มองได้หลายมุม หรือบางคนน่ะ ถ้าใคร เกณฑ์ขายบ้านเนี่ย อย่างเงี้ย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอังคารน่ะ นะว่าคุณอาจจะได้ราคาที่ถูกใจคุณก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นการซื้อรถ ก็อาจจะได้รถที่ถูกใจคุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยในทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ย ดาวศุกร์เองเนี่ย เป็นตัวแทนของการเงินก็ได้ และเป็นตัวแทนของเรื่องความรักก็ได้ ทีนี้ก็มองเรื่องของ การเงิน แสดงว่าคุณอาจจะมีเงินเล็กๆน้อยๆได้เกิดจากการ ทำธุรกิจของคุณเองก็ได้ หรือ ถ้าเราไปเป็นนายหน้า ขายบ้านขายที่ดินของแต่ละคนเนี่ย มันก็จะมีเกณฑ์เข้ามาได้ตรงนี้เหมือนกัน และถ้าเป็นเรื่องของความรัก นักคิดว่า ความรักของแต่ละคนก็จะมีความสุขสดชื่นเนาะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจจะมีการพากันไปท่องเที่ยวเดินทางไป ต่างประเทศเองก็ได้ หรือจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อาจจะพากัน ไปกินอาหารอร่อยๆก็ได้เหมือนกัน คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าจะเป็นเรื่องแบบไหน หรือบางคนอาจจะมีการเนี่ยพากันไปขอเรื่องของโชคลาภต่างๆ ที่คุณจะไปขอ เพราะว่าอะไร ตรงเนี้ยดาวเกตอ่ะเขามารออยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาใช่ไหมคะ พอศุกร์ สัมพันธ์กันเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของพวกนี้แหละ เจอเรื่องสิ่งดีๆ มีเกิดโชคลาภโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้ แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ต้องบอกแล้วว่า โชคลาภที่ไม่คาดคิดเนี่ย จะเป็นในกรณีว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ทำบุญช่วยเหลือคนอื่นมาดีเนี่ยคุณจะมีโชคลาภเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด หรือ จะเป็นในเรื่องของ ได้เงินสด โดยไม่คาดคิดก็ได้ ก็ต้องดู ในมุมมองของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรกันเนาะ ให้ไปปรับกันตามหน้างาน และทีนี้เราก็ดูที่ดาวอาทิตย์กันบ้าง ดาวอาทิตย์เนี่ยวันที่ 17 ตุลาคมคุณน่ะ เป็นดาวเจริญการเงินของคุณเอง จะย้ายที่ราศีตุลได้ตำแหน่งนิจในทางโหราศาสตร์ แสดงว่า นิจก็คือ ต่ำต้อยเสื่อมสภาพก็ได้ การเงินคุณไปอยู่ในเรือนพันธุ แสดงว่าการเงินคุณเนี่ยอาจจะหมดไปกับคนในครอบครัวคุณเอง ซื้อของเครื่องใช้เข้าบ้านก็ได้ หรืออาจจะมีการรีโนเวท ซ่อมแซม มีการซ่อมแซมเรื่องของบ้านบ้าง แต่ไม่ได้ถึงว่ามากมายนะ แล้วก็เรื่องของรถเอง ก็คือถ้ามองตรงนี้เป็นดาวอาทิตย์นะ มองว่าในเรื่องบ้านของคุณนะอาจจะมีการก็ได้ต้องเสียเงินเปลี่ยนพวกไฟทั้งหลาย หรือมีการเดินสายไฟใหม่ก็ได้ อย่างรถคืออาจจะการต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่รถเอง หรือ สายไฟรถ ว่า มันขาดไหม หรือแบบ โดนหนูกัดไหมอะไรนี่คือต้องดูของแต่ละคนว่าจะเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้มองตรงนี้แล้วก็เป็นตำแหน่งว่า นิดหน่อย ไม่เสียหายมากเพราะอะไร อาทิตย์อยู่ในเรือนศุกร์เนี่ย เป็นคู่สมพล ยังไงก็บอกว่าถ้ามันมีปัญหานิดหน่อย คุณก็อาจจะได้ช่าง มาช่วย จ้างช่างมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ผ่านไปได้นะคะ อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไรกัน ก็จะมองว่า ตรงจุดเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งในมุมที่ ถ้าสมมติเป็นคนที่ค้าขายเป็นพวกในหน้าค้าขายบ้านนะคิดว่าคุณอาจจะมี เรื่องของ เนี่ย อาจจะมีการเงินอะไรเข้ามาก็ได้ กระดุมพระพันธุเนี่ยก็เป็นเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกัน อันนี้คือในมุมมองของคนที่ค้าขายบ้านนะ แต่คนที่ไม่ได้ค้าขายบ้านเนี่ยเงินทองเราจะหมดไปนี่แหละคนรอบตัวเราเองญาติพี่น้องเราหรือเราไปช่วยเหลือ ญาติพี่น้องเราก็ได้ เนี่ยไป ซ่อมแซมบ้านไปซ่อมรถของแต่ละคนหรือคุณอาจจะนำเงินคุณเนี่ย ไป ลงทุนทำอะไรกับคนในครอบครัวก็ได้มันก็มองได้อีกมุมมองหนึ่งแล้วกัน ทีนี้ก็เลยว่าก็ต้องดูว่าบริบท ของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรนะคะก็ถือว่ายังเป็นถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่อะถ้าดาวสองดวงย้ายอยู่นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ก็มีแค่นี้นะคะก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามากดชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ